ย่าเฮาละ
เดี๋ยวพี่น้องครับ เอาฤกษ์เอาชัย มือแรกแหกหมาน ไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้เทวดาฟ้าดินไปซะแล้วพี่น้องครับ บอกเพิ่น บอกเจ้าแม่ธรณีครับ ให้เฮ็ดกิจการค้าขายร่ำรวย ครับ
บอกดูบอกเด้อ
ความนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดนะครับ ก็สืบตามฮอยปู่ฮอยแม่นี่แหละครับ ฮอยพ่อฮอยแม่ไปครับพี่น้องนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยเอาโชคเอาหมานนี่แหละครับ นะครับ การไหว้กันยังนะครับ ขอให้กิจการรุ่งเรืองเด้อครับ ปู่ย่าตายาย เทวดาฟ้าดิน หมานเงินหมานทองแหละครับ จากที่เมื่อคืนครับ ที่พี่น้องเห็นผสมไอ้เชื้อไว้นะครับ ตอนนี้ก็คือเวลา 7 โมงพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว 7 โมงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะถุงพี่น้องยังรอติดตามครับพี่น้อง ในจะถุงครับ ด่วนขนาดทีมงานครับ อย่างหลายเลย สิเฮ็ดแพ็คละร้อยละร้อย กล่องไผกล่องมันล่ะครับนี่ ไอ้ใบมาจากโมงเมื่อคืนครับ มาตีใดครับเมื่อคืน
มาตีใส่วันตี 3 บ่ ตี 4
ตี 4 โอ้ เร็วอยู่ครับ 2-3 ชั่วโมงเสร็จ มาตี 4
คนหน่อยมั้งเนี่ย
ตำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือเพิ่นสิใส่จุกพี่น้อง คันจำบ่ผิดกะที่แม่เว้าสู่ฟังก็คือ 100 บ่ครับ
เอา เอิ้นไว้ยัง
เอายางเอาลงหั่นล่ะครับเมื่อกี้ มันอยู่บนรถไหมครับ ทั้งรถไถมาเกียรติถ้าเอาลงหั่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวครับสิหาให้นี่แค่นี้แหละ
เยอะ
ครับ เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จะมัดจุกมัดหยังต่อไปที่นี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นก้อนเชื้อเห็ด พอเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็จะลงเข่งครับพี่น้อง เข่งตรงข้างหลังพุ่นนะ
โอ้ ก็ไปแล้วก็
แล้วก็จะทำการนึ่งครับ <laughs> นี่เราก็จะทำการอบการนึ่งให้มันสุกครับ พอสุกแล้วก็จึงหยอดเชื้อพี่น้อง
แม่น
ชึบชึบชึบ เพิ่นสิตำแล้วแล้วครับ ตำแล้วก็จะมัดจุกกันต่อ นี่คือช่วงเช้าๆครับพี่น้อง นะก็ฝีมือแต่ว่าครับ ปั๊บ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 แต่ว่า
ป้าด ตั้งกี่คนอาชีพเลยนะ
ว้า
คนละค่าเต่า
<laughs> นะครับฝีมือนะครับตำอีกรอบนึงครับ
ไปออกก็ทัดความเจ้า
ทุบเข้าไป เอาไทยเขาลงตู้เย็นนะครับ
ก็เป็นกลมๆครับ เพราะมันเด่นข้อหักนะครับเด้อ ข้อหักก็เอา
ครับหลายคนครับพี่น้องเฮ็ดซอยกันไปครับ นะครับทีมงานเพิ่นที่มีไปใส่ต่อป่ะครับเนี่ยมื้อนี้
นี่
นี่อีกครับพี่น้อง
บอก
นี่ไปร้านอื่นต่ออีกนะครับ
ล้านหนึ่ง
อีกหนึ่งร้าน ส่วนของผมกับชินาจะมือฮื้อ ที่ได้ตำอีกครับ แรงอบเติมเสื้อตัวนี้เข้าไปพี่น้อง
หาเงินกันนะหาเงินไป
พี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับจังไรเขาเจอกันไหมครับสวัสดีครับ
นั่น หาเงินซื้อไม้ก่อน